ชนาธิปออกมาเตือน BG ก่อนพ่ายอุระวะยับ จบไปแล้วนะครับกับรอบ 8 ทีม AFC Champions League ผลปรากฏว่า BG พ่ายอุระวะไป 4-0 ครับ ที่ฟาดแข่งกันในไซตามะในวันจันทร์ที่ 22 ที่ผ่านมานี่เองครับ วันนี้มาพูดถึงฟอร์มการเล่นของ BG ครับ พวกเขาก็ถือว่ามาดีในระดับหนึ่งครับ แต่ยังไม่ถึงกับจะทำให้เกมที่เจอกับอุระวะนั้นเป็นงานหนักของพวกเขาครับ ก่อนเกมชนาธิปได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้สื่อข่าวไทยในญี่ปุ่นครับ ในเกมที่ BG จะพบกับอุระวะว่าอุระวะเป็นทีมที่แข็งแกร่ง เข้าทำเร็ว BG ต้องไม่เก็บบอลไว้กับตัวนาน และเกมรับต้องมีสมาธิครับ ถ้ายื้อไว้จนหมดเวลาได้อาจมีโอกาสนี่คือชนาธิปออกมาพูดไว้เลยนะครับ ผลปรากฏว่า BG เป็นรองทุกอย่างครับ ทั้งเรื่องสปีดบอล การยืนตำแหน่งแบบละเอียด การเข้าทำเร็ว ยิงที่เฉียบคม การส่งบอลถึงลูกถึงคน การวิ่งออกตัวก่อน การปะทะ box to box บรรยากาศในสนาม แฟนบอลอุระวะเหนือทุกอย่าง ซึ่งนี่ก็ได้ข้อคิดมากมายเลยในการกลับมาเล่นไทยลีกว่า ทีมในไทยควรจะเล่นด้วยความเข้มข้นขึ้นกว่านี้ ซึ่งเราต้องกลับมามองลีกและพัฒนาลีกเราครับ เพื่อวันหนึ่งเราจะเป็นคู่ต่อสู้ที่สนุกในเอเชียได้ หลังเกมครับกุนซือมาดนิ่งชาวญี่ปุ่นอย่างเทคุระโมริก็ได้ออกให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า เราเตรียมมาวันนี้อย่างเต็มที่เริ่มเกมได้ VAR ช่วยเราไป 2 ครั้ง แต่สุดท้ายเราก็สู้ไม่ได้จริงๆ แต่บอกกับลูกทีมทุกคนแล้วว่าพวกคุณทำได้อย่างเต็มที่และดีที่สุดแล้ว การเตรียมตัวที่เราที่ไม่ได้ซ้อมสนามแห่งนี้ นักเตะบางคนไม่เคยเจอสนาม สภาพทำให้ถนัดไม่ถนัดจะมีส่วนในการเล่นด้วยในเกมนี้ แต่ทุกคนก็พยายามสู้อย่างเต็มที่ เราเองก็มีโอกาสเหมือนกันในเกมนี้ แต่เรายังทำไม่ดีพอที่จะยิงประตูพวกเขาได้ เราจะนำเอาสิ่งที่ผิดพลาด เรื่องการเคลื่อนที่ของผู้เล่นในเจลีกที่นักเตะไทยจะต้องนำไปพัฒนาในเจลีกต่อไป ประสบการณ์ครั้งนี้ เราจะนำไปพัฒนาตัวเองเพื่อให้สู้ระดับเอเชีย และครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์ของ BG เรา นัดนี้เราแพ้มันจะทำให้เราได้ข้อมูลที่จะกลับไปพัฒนาให้ดีขึ้นในโอกาสต่อไป สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้อุระวะประสบความสำเร็จในรายการนี้ คว้าแชมป์มาครองให้ได้ มาโกโตะทิ้งท้ายครับ นี่ก็จะเป็นบทเรียนใหญ่หลวงเลยแหละครับ ที่เราจะกลับมา พัฒนาฟุตบอลในประเทศนะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นไทยลีกเองก็ตามนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพอเราไปเจอระดับนั้นแล้ว ปีไหนปีไรเราก็ แพ้ญี่ปุ่นแพ้เกาหลีแบบขาดแบบนี้มาแทบจะทุกปีเลยนะครับ ซึ่งเราต้องมากลับมามองความเข้มข้น การซ้อม การลงแท็กติก การ เข้าใจเกมให้มากกว่านี้ นั่นก็คือความเข้มข้นนั่นเองนั่นแหละครับ ซึ่งเราต้องกลับมามองจุดนี้ ให้ดีเลยแหละครับ บีจีครับพวกเขายังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ของไทยลีกอยู่นะครับ เพราะพวกเขาโดนตั้งเป้าไว้ว่านี่คือทีมเต็งแชมป์ของไทยลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งปีหน้าพวกเขาก็จะกลับไปเพย์ออฟ ส่วนทางด้านบุรีรัมย์ก็จะเข้าไปในรอบแบ่งกลุ่มเลยแหละครับ ก็เป็นกำลังใจให้ BG นะครับ สู้ต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ